สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมก็มาอยู่ที่วัดตะเคียนรามครับ วัดหลวงปู่สายครับ ของอำเภอภูสิงห์ครับ ตำบลตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ นี่ครับ บริเวณวัดเนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาขอโชคขอลาภจากศาลเจ้าแม่ตะเคียนครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะครับ นี่ครับ ครับ มาขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ผ่านมาเนาะครับ ผมก็เคยมาขอโชคขอลาภจากแม่เพิ่นครับ ครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็บ่ได้มาโดนแล้วครับ รอบนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาภจากแม่เพิ่นอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ มาตามต่องวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ครับ เดี๋ยวเฮามาขอโชคขอลาภพร้อมๆ กันเนาะครับ ว่ามื้อนี้แม่เพิ่นสิให้ตัวเลขเป็นเลขหยังครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมพร้อมๆ กันเนาะครับ ครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนครับผม ครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาขอโชคขอลาภพร้อมๆ กันเนาะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 กันเนาะครับ ผมก็จุดขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ แม่ครับ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภจากแม่เนาะครับ ลูกหลานก็มาเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ ลูกหลานมาตามต่องวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ ลูกหลานก็ลำบากเนาะครับ ช่วงนี้น้ำท่วม โควิดก็มาครับ ลูกหลานและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับ ก็อยากได้ตัวเลขตรงๆ ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 64 นี่ครับ ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภกับลูกหลานทุกๆคนได้เด้อครับแม่ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ครับ สำหรับเลขธูปตัวที่ 1 เนาะครับ ท่านผู้ชมครับ แม่เพิ่นก็ให้มาแล้วครับ นี่ครับ เลขธูปตัวที่ 1 เนาะครับ ครับ อันนี้คือเลขธูปตัวที่ 2 เนาะครับ เลขธูปตัวที่ 2 ที่แม่ตะเคียนให้ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็คือเลข 4 ครับ ครับ เลข 4 ครับ นี่ครับท่านผู้ชม แต่ตัวเลขมันลางไหมครับท่านผู้ชม มันบ่ค่อยชัดปานใดครับ นี่ครับ นี่ครับ 24 ครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขมันจืดๆครับ แต่ตัวเลขที่เพิ่นจุดอยู่ข้างๆนี่ครับ นี่ครับ 632 อันนี้ชัดเจนเลยครับ เพิ่นเพิ่งจุดไปก่อนหน้าผมนี่ครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้คือธูปของผมเองครับ แต่ตัวเลขที่แม่เพิ่นให้ก็คือ 24 ครับ 24 ครับ 24 ครับ แต่มันบ่ค่อยชัด แต่ก็พอเห็นอยู่ครับเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 กันเนาะครับ นี่เด้อครับ ขอให้มาเด้อแม่ สาธุ สาธุ สาธุครับ ครับ สำหรับเลขธูปตัวที่ 3 เนาะครับ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมๆ กันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ธูปก็แตกครับ ธูปแตกคือกันครับ นี่ครับ ครับ คือเลข 8 ครับ ตัวที่ 3 เนาะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวรอให้มันไหม้หมดเบิดก่อนครับท่านผู้ชม แต่ธูปขาดตรงกลางครับ ตรงเลข 8 พอดีเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม แต่เลขมันจืดไหมครับ ทั้งสามตัวเลยครับ เลขตัวที่ 1 ก็คือเลข 2 ครับ ตัวที่ 2 ก็คือเลข 4 ครับ ตัวที่ 3 ก็คือเลข 8 ครับ ผมว่านะครับ แต่ธูปก็ยังบ่ทันไหม้หมดครับ นี่ครับ แต่ตรงเลข 8 นี่ธูปแตกเลยครับ ธูปแตกครับ หรือว่าแม่เพิ่นสิเมตตาให้เลขตัวนี้บ่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ เลข 8 เลข 8 แตกครับ คล้ายๆ เลข 0 เลยครับ นี่ครับ แตกแดงจึ่งขึ่งเลยครับท่านผู้ชมครับ 248 ครับ แต่ตรงหัวเลข 8 มันแตกออกไหมครับ หรือว่ามันสิกลายเป็นเลข 0 บ่ครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าเป็น 240 ครับ 240 ก็ได้ครับ หรือว่า 248 ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ และอย่าลืมตัดซื้อนำเด้อครับ เวลาซื้อเวลานำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะครับ นี่ครับ แดงจึ่งขึ่งเลยครับ ตรงหัวเลข 8 นี่ครับท่านผู้ชมครับ มันตัดเลข 8 ออกไปเลยครับ ถ้าตัดเลข 8 ออกไปครับ กลายเป็นเลข 0 ได้ครับ นี่ผมว่า ครับ 248 หรือว่า 240 ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมตัดซื้อนำครับ 24 42 48 84 82 ครับ หรือว่า 20 40 นำครับท่านผู้ชม ซื้อกันไว้เนาะครับ ครับ แดงจึ่งขึ่งเลยครับ โอเคเนาะครับท่านผู้ชมครับ เลขที่ผมขอจากแม่ตะเคียนทองครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ วัดบ้านตะเคียนครับ วัดหลวงปู่สายครับ ของอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ครับ ก็คือ 248 ครับ สำหรับคลิปนี้ตัวเลขนี่ก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขธูปก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ก็คือ 248 เนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขบนไม้ตะเคียนเนาะครับ บนไม้ตะเคียนที่อยู่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนี้ครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ ที่บริเวณตรงนี้ครับ หลายๆ คนเวลาเพิ่นมากราบเจ้าแม่เพิ่นเนาะครับ เขาก็สิมาเอาแป้งมาทาลูบขอเลขขอเบอร์ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่อยู่ข้างๆ แม่ครับ เดี๋ยวผมสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ เพื่อท่านผู้ชมสิเห็นเป็นตัวเลขครับ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมองแล้วเห็นเป็นตัวเลขอะ ลองนำไปเสี่ยงโชคได้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ หลายๆ ท่านก็สิมองเห็นตัวเลขบ่คือกันครับ เห็นบ่คือกันเนาะครับ สำหรับตัวผม ผมก็เห็นบ่คือกับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งกันเนาะครับ ว่าผมเห็นเป็นตัวเลขใดนะครับ นี่ครับ ครับ ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อครับ จะมีโชคครับ นี่ครับ สำหรับตัวผมเองเนาะครับ ผมเห็นเนาะครับท่านผู้ชม ผมเห็นเป็นเลข อันนี้เลข 8 ครับ นี่ครับ ผมเห็นเป็นเลข 8 และการเลข 5 ครับ นี่ครับ ผมเห็นเป็นเลข 8 กับเลข 5 ครับ ผมเห็นแค่สองตัวครับ เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงครับ ผมเห็นเลข 1 อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ 851 ครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ จากไม้ ตะเคียนทองครับนี่ครับ ผมเห็นเป็น851นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมองเห็น ที่ต่างจากผมเนาะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ ครับ 851ครับสำหรับตัวของผมเองครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ ก็ได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ งวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีสมปรารถนาที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนเด้อครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับ สวัสดีครับ